เอาละครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวของการที่ พรรคภูมิใจไทยนะครับจะจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จแน่นอนครับเพราะว่าวันนี้นะครับพรรคเพื่อไทยนะครับได้แถลงการเป็นที่เรียบร้อยพร้อมที่จะสนับสนุนคุณอนุทินนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีนะก็ต้องรอดูครับว่าพรรคกล้าธรรมเนี่ยนะฮะของร้อยเอกธรรมนัสจะเข้ามาร่วมหรือเปล่านะครับแต่ผมเชื่อว่าณขณะนี้นะครับแถลงการแล้ว นะฮะยังไงก็ร่วมอยู่ดี นะฮะเพราะว่าพรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้มา ประกาศนะครับว่าเขาจะไม่ร่วมพรรคเพื่อกับพรรคกล้าธรรม นะเขาไม่ได้ประกาศนะครับเขาไม่ได้ปิดประตูเนี่ย นะดังนั้นครับผมเชื่อว่าวันนี้ คำว่าพรรครักชาติ มีจริงๆ <laughs> พรรครักชาติมีจริงนั่นคือครับนะฮะสีน้ำเงินนะธงชาติเราคืออะไรครับสีน้ำเงินสีน้ำเงินก็ต้องมีแดง มีแดงแล้วก็ต้องมีขาวใช่ไหมขาวคืออะไรขาวนั่นคือแป้ง <laughs> ขาวคืออะไรคือแป้ง นะไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับแต่วันนี้ครับเรามาพูดถึงเรื่องราวของพรรคประชาชนแล้วก็พรรคเศรษฐกิจของท่านพลเอกรังสีแล้วกันครับผมนะฮะ เรามาติดตามเรื่องราวของ ท่านรังสีก็แล้วกันครับนะก่อนหน้านี้นะฮะท่านรังสีก็นำลูกพรรคนะครับ ไปที่พรรคของภูมิใจไทยนะครับก็หารือกันนะครับไม่เรียกร้องข้อใดๆนะครับพร้อมที่จะเป็น ฝ่ายรัฐบาลสนับสนุนอนุทินนะฮะถึงแม้ว่าจะมีแค่4เสียงก็ตาม นะฮะตัวเองนะพร้อมแล้วก็ไม่เรียกร้องอะไรนะฮะถามว่าจะไปเรียกร้องอะไรกับเขาได้นะครับนะฮะเขาให้อะไรก็ต้องเอา ใช่ไหมฮะเขาให้อะไรก็ต้องเอาแต่นะฮะลึกๆนะฮะพลเอกรังสีก็หวังที่อยากจะเป็นที่ปรึกษาหรือดูแลกระทรวงกลาโหม นะเรื่องราวของนะฮะ การทหารนะเราเข้าใจครับเพราะว่าท่านก็มีประสบการณ์ถึงเรื่องนี้นะท่านก็มีชื่อเสียงกับการที่ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างๆครับว่าการสู้รบกับเขมรนั้นต้องทำอย่างไรบ้าง นะกลยุทธ์การสู้รบนะเป็นอย่างไรท่านก็พูดได้ฉะฉานนะพูดแบบโอ้โหนะ ตามหลักของแกนะฮะมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะเป็นสิ่งที่ดีนะแต่ว่ามีจริงบ้างไม่จริงบ้างมันก็เป็นเรื่องราวที่ประชาชนต้องชั่งน้ำหนักกัน นะครับ ไอ้สิ่งนี้นะครับ การที่ท่านหวังที่จะได้เป็น รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมเนี่ยจะได้หรือไม่เพราะว่ายังมีบิ๊กเล็กค้ำคออยู่นะ บิ๊กเล็กถึงแม้ว่าประชาชนไม่อยากได้ไม่ต้องการแกนะแต่ว่า แกก็อยู่กับอนุทินนะฮะอนุทินแกก็รู้อยู่แล้วครับว่านะแกจะต้องแต่งตั้งใครได้ไม่ได้ยังไง นะครับ ส่วนจะได้เป็นที่ปรึกษาเนี่ยอาจไม่แน่ นะผมเชื่อว่าถ้า ท่านพลเอกรังสีเนี่ยครับ ไม่โดนทิ้งนะ ถ้าไม่โดนทิ้ง นะไม่โดนทิ้งกลางคันเนี่ย นะฮะ ก็จะ ได้เป็นที่ปรึกษาอาจไม่ได้เป็นที่ปรึกษากระทรวงกลาโหมก็ได้ นะอาจจะได้เป็นคณะกรรมการอยู่ในนั้นก็ดีไปนะฮะถามว่า พรรคเศรษฐกิจเนี่ย นะครับการที่เข้าร่วมเนี่ยนะครับเป็นเราเราก็ต้องเข้าร่วมครับ เป็นพรรคเล็ก พรรคเล็กแล้วผ่าน มาได้4ชีวิตเนี่ย นะ4ตำแหน่ง ก็ต้องเข้าไปก่อนครับเข้าไปเพื่อที่จะ หาเงินมาจุนเจือในพรรคของตัวเองนะครับแล้วก็มีเงินแล้วก็จะมาซื้อโซทรงซอสออะไรก็ว่ากันไปนะมีพรรคมีพวกนะครับทำให้พรรคของตัวเองนั้นเติบโตขึ้นทุกวันทุกวันได้ นะโดยการที่ไปอยู่กับพรรคร่วมรัฐบาล นะฮะสามารถทำได้นะแล้วก็ พลังของท่านพลเอกรังสี นะครับถ้ายังเล่นการเมืองอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าท่านได้อย่างเป้าหมายของท่านจริงๆ นะสมมุติได้เป็น รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม นะท่านก็จะมีพลังฮะสามารถที่เชิญชวนพรรคนั้นพรรคนี้มาอยู่กับแกได้ ก็เป็นความคิดที่ดีนะเป็นความคิดที่ดีแต่อยู่ที่ว่า จะโดนทิ้งหรือเปล่า จะโดนทิ้งอย่างท่านเสรีพิสุทธิ์หรือเปล่า นะเสรีพิสุทธิ์นี่ผมก็เชียร์มาขัดใจเหมือนกันนะฮะเมื่อก่อนเนี่ยผมเชียร์ขัดใจเหมือนกันนะฮะแต่ว่า พักหลังผมก็ตั้งแต่ การเลือกตั้งครั้งที่แล้วผมก็ขอลาออกแล้วกันขอลานะฮะผมไม่เชียร์แล้วกัน นะฮะตั้งแต่ท่านนั้นนะฮะ ประกาศจุดยืนว่า ให้พรรคก้าวไกลนั้นนะครับสละเรือซะสละเรือนะฮะยังหนุ่มยังแน่นยังสาวยังสวยกันเนี่ยยังมีแรงสละเรือให้คนแก่กับผู้ป่วยเนี่ยนะครับล่องเรือข้ามฝั่งไปให้ได้ นั่นก็คือ แกต้องการที่จะไปอยู่กับ พรรคเพื่อไทย นะต้องการที่จะไปอยู่กับพรรคเพื่อไทยเพื่อได้สักตำแหน่งหนึ่งสุดท้ายนะครับพอเรือไปถึงครับไปส่งคนแก่กับคนป่วยเสร็จปั๊บเนี่ย พรรคเพื่อไทยถีบแกตกครับ ถีบแกตกเรือ แล้วก็ปล่อยให้แกคนแก่เนี่ยลอยเรือลอยล่ำไปเรื่อยเปื่อยของแก สุดท้ายจนแกรอดชีวิต แกก็เลยเจ็บแค้นแค้นโกรธนะครับ กับทักษิณชินวัตรเป็นอย่างมาก นะวันนี้นะครับมาเป็นห่วงเรื่องราวของท่านพลเอกรังสีนะครับจะโดนเหมือนท่านเสรีหรือเปล่าเพราะว่า พรรคเศรษฐกิจเนี่ยนะครับมีแค่4เสียง4เสียงแล้ว เข้าไปหาอนุทินก่อน อนุทินตอนนั้นก็ต้องรับไว้สิครับ รับไว้เพราะว่าอะไรครับยังไม่ได้เจรจากับพรรคเพื่อไทยเลย นะแต่ถ้าเจรจาก่อนผมคิดว่าพรรคเศรษฐกิจก็คงถูกลืม นะผมคิดว่าคงถูกลืม นะ แต่ก็ต้องรอดูครับแต่ก็เป็นกำลังใจกับท่านพลเอกรังสีนะ เป็นกำลังใจนะครับเพราะว่า ถ้าท่านโดนขึ้นมาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ว่าโดนทิ้งขึ้นมาเนี่ยโอ้โหน่าเจ็บใจแทนน่าเจ็บใจแทนจริงๆ นะครับก็ขอยังไงก็ขอให้คนที่เลือกท่านรังสีนะครับ ขอให้สมหวังแล้วกันกับการที่ได้เป็น อยู่กระทรวงกลาโหมนะครับผมนะฮะเอาละมาดูเรื่องราวของพรรคส้มพรรคส้มเนี่ยมึงก็ไม่เข็ดไม่จำ <laughs> ต้องบอกว่ามึงไม่เข็ดไม่จำกันเลยทีเดียวนะ เมื่อเช้าวันนี้ก็พอจะมีลุ้นนะครับว่าพรรคส้มกับพรรคแดงเนี่ยครับจะจับมือกันอย่าง ล้มนะจับมือกันล้ม พรรคภูมิใจไทย นะเมื่อเช้านี้เช้าตรู่เลยทีเดียวนะหลังจากที่เกิดประเด็นเรื่องราวของการตั้งแต่เลือกตั้งแล้ว ตั้งแต่เลือกตั้งเนี่ยนะครับมีหลายพื้นที่เนี่ยนะการนับคะแนนที่มันคลาดเคลื่อน แล้วก็ไม่โปร่งใสเป็นอย่างมาก นะแล้วก็โปร่งใส ไม่โปร่งใส บางพื้นที่ก็โปร่งใสบางพื้นที่เนี่ยมันไม่โปร่งใส นะผมคนหนึ่งที่มองว่ามันก็ไม่โปร่งใสเลยครับนะฮะการที่พรรคภูมิใจไทยเนี่ยได้คะแนนเสียงเยอะแยะขนาดนี้นะฮะแทบจะแลนสไลด์เลยทีเดียว นะฮะ ในหลายพื้นที่นะครับอย่างศรีสะเกษเนี่ยนะครับ นับคะแนนใหม่2พื้นที่นะครับจากภูมิใจไทยชนะนะครับ พลิกเกมมาเป็นพรรคเพื่อไทยชนะครับ2เขตเลยทีเดียวนี่นะครับคือปืนอะไรที่ว่าถ้า เพื่อไทยเนี่ยนะครับ นับคะแนนใหม่ครูนับคะแนนใหม่ ยังไงก็ชนะ นะจับมือกับส้มธนาธรนะครับมั่นใจว่าจะจับมือกับพรรคแดงนะครับเพื่อที่จะ ให้มีการเลือกตั้งใหม่แล้วก็ การนับคะแนนใหม่ นะฮะ ก็สู้กันนะช่วยกันสู้ นะแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นวันนี้วันที่13พรรคประชาชนได้แฉเรื่องราวของการบัตรเลือกตั้ง เป็นเรื่องราวของบาร์โค้ดนะบาร์โค้ด เหล่านี้ทำไมนะครับเป็นบาร์โค้ดที่ประชาชน นะครับ สามารถสแกนแล้วหมายเลขบัตรแล้วนะมันเป็นข้อมูลของประชาชนสิ่งนี้มันผิดกฎหมายเป็นอย่างมาก นะ ทำให้เรารู้เลยครับว่า อย่างผมไปเลือกตั้งเช่นกันพี่น้องไปเลือกตั้งเนี่ยครับ มันก็จะมีหมายเลขบัตร นะบาร์โค้ดเอาไว้ นะถ้าสแกนปั๊บเนี่ยครับ ประวัติข้อมูลเรารู้เลยครับเราเลือกใครเราไม่เลือกใครเนี่ยรู้เลย สิ่งนี้ผิดกฎหมาย นะฮะ ส่วนเรื่องราวของกกตเนี่ยครับกกตก็มาแถลงการแบบน่าเจือนครับว่า บาร์โค้ดเนี่ยมันเป็นบาร์โค้ดสำหรับพื้นที่นั้นๆนะ อย่างเขตหนึ่งบาร์โค้ดสมมติว่า05 05เขตหนึ่ง นะฮะก็จะรู้ว่าอ๋อนี่มันเขตหนึ่งนะประมาณนั้น นะ เขต7นะครับสมมติว่าเขต7ลงท้ายด้วย07แล้วกัน ก็จะรู้ว่า07นะครับ แต่สิ่งนี้ไม่ใช่ครับ นะ สมมติว่าเขต7ลงท้าย07ทุกใบจะต้องเป็น07ถูกต้องไหมครับ เขต1ลงท้ายด้วย05ก็จะต้องลงท้ายด้วย05หมดแต่ที่ไหนได้ครับประชาชน ไปลงเนี่ยนะครับ เป็นหมายเลขของตัวเองหมดครับ นะอย่างเขต707เนี่ยก็จะเป็น08 09 0 10 11อะไรต่อไปคือเป็นหมายเลขประจำตัวของเราเลย นั่นคือข้อมูลของเราครับ และก็บัตรประชาชนหมายเลขประชาชนของเรา เห็นไหม เป็นอะไรที่ว่าเฮ้ยนี่ข้อมูลของพี่น้องประชาชนนะ วันนี้พรรคเพื่อไทยออกมาแถลงการที่จะ ทำให้ เรื่องราวนี้กระจ่าง จับมือกับ พรรคส้มแหละครับจับมือกับพรรคส้มเพื่อให้ ผลคะแนนเลือกตั้งนี้นะครับนะมันใสสะอาดที่สุด นะแล้วก็ถ้าผิดจริง จะทำให้เรื่องราวนี้เป็นโมฆะ แต่ที่ไหนได้ครับผมนะฮะ พอตกบ่ายครับตกบ่ายพรรคเพื่อไทย กระโดดไปจับมือครับ นะ กระโดดไปจับมือกับภูมิใจไทยครับ นะ บอกว่า จับมือการร่วมจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้นะโดยไม่มีเงื่อนไข โดยไม่มีเงื่อนไขใดๆแล้วก็ ลืมเรื่องบาดหมางทุกอย่าง ลืมเรื่องบาดหมางทุกอย่างแล้วก็จะ เดินหน้านะครับจับมือกันเดินหน้าเพื่อหาทางออกให้กับประเทศชาติแล้วก็ทำเพื่อพี่น้องประชาชน เป็นทางออกที่เป็นคำตอบที่ กูรู้แล้วนะต้องบอกว่ากูรู้แล้วที่มันเป็นแบบนี้นะกูรู้แล้ว นะ สิ่งนี้มันเป็นอะไรที่ว่าเฮ้ยพวกมึงเนี่ยเห็นประชาชนเป็นคนโง่หรือยังไง นะ ดังนั้นครับพอตกบ่ายแถลงการแบบนี้พรรคส้มนั้น นะฮะเข่าทรุดครับ เข่าทรุดสิครับเพราะว่าอะไรครับ พรรคเดียวกับประชาชนไม่สามารถจะไปเรียกร้องอะไรได้แม้แต่การ นับคะแนนใหม่ที่เขตหนึ่งของชลบุรี นะครับกกต.ออกมาแถลงการบอกว่า ไม่มีการทุจริต นะ เป็นการเลือกตั้งถูกต้องหมดทุกอย่างแล้วนะเป็นไปตามกฎระเบียบของการเลือกตั้ง นะการเอาเห็นว่าเอาบัตรไปทิ้งถังขยะไม่ใช่เป็นการทิ้งถังขยะมันเป็นการคัดกรอง <laughs> แม่เป็นการคัดกรองด้วยนะคัดกรองในตะกร้า เหมือนขยะนี่นะ มันเป็นอะไรที่ว่าเฮ้ยสิ่งนี้มัน นะฮะเข้ามาแถลงการอย่างนั้นแล้วคือจบ พรรคส้มก็ไม่สามารถที่จะไปพูดอะไรได้ และวันนี้เรื่องราวของ R code นะบาร์โค้ดเนี่ยครับ คุณคิดดูครับว่า พรรคเพื่อไทยจากที่จะไปด้วย ทิ้งพรรคส้มแล้วครับ ทิ้งพรรคส้มเลย ทิ้งพรรคส้มแล้วแบบโอ้โหจบครับ ต้องเตรียมตัวเลยครับ พรรคส้มคือสูญพันธุ์แน่นอน มึงไม่เคยเข็ดเคยจำ เสื้อแดงนี่ครับ สีแดงเขาไม่เคย ใยดีอะไรกับพวกมึงอยู่แล้วธนาธรนี่มั่นใจเหลือเกินว่า จะจับมือกับพรรค สีแดงเนี่ยครับเพื่อที่จะ หาความจริงแล้วก็ พรรคเขตไหนที่ไม่โปร่งใสเนี่ย ก็จะนับคะแนนใหม่สุดท้ายเป็นไงครับ ตกบ่ายกระโดดหนีแล้วครับ นะซบอนุทิน ไปแบ่งชิ้นเนื้อกันแล้ว นี่นะครับคือสิ่งที่ต้องบอกว่าพรรคส้มเนี่ยโง่ยังไงก็โง่อย่างนั้น นะ ยังมั่นใจว่าตัวเองฉลาดอยู่เลย นะครับ จะเอาความผิดอะไรจากเขาได้จะไปเรียกร้องอะไรเขาได้ครับนะอีกไม่กี่วันเนี่ยก็จัดตั้งรัฐบาลแล้ว นะก็เปิดสภาจัดตั้งรัฐบาล นะครับเรียบร้อย พรรคส้ม จบเลยฮะ นั่นคืออะไรครับพรรคส้มจะจบเพราะอะไรครับเพราะว่าตอนนี้ครับนะฮะปปช.อย่างที่รู้ครับปปช.ก็เร่งคดีนะ ชี้มูลความผิด44สสนะครับของพรรคก้าวไกล นะครับ มีการลงนาม นะครับที่จะแก้ไขม.112 พิธาจากโดน10 ปีนะครับเหลือ8 ปีตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะ เพิ่มโทษไปอีกแล้วครับ ยาวเลยครับกว่าจะกลับมาได้ยาวเลยแหละ นะ และขุนพลทุกขุนพลนะครับวิโรจน์อย่างเนี้ย วิโรจน์จากที่แบบโอ้โหออกมาเป็นฝ่ายค้านฉะโอ้โหหาข้อมูลทุกอย่างนะคมกริบ นะ ไอ้รัชนก เป็น น้องๆที่สามารถชนทุกอย่างไม่กลัวใคร แฉแบบตะพึดตะพือถึงแม้ว่าแฉแล้วจะไม่สำเร็จก็ตาม แต่ก็ต้องมีคนอย่างนี้ครับ นะฮะฝ่ายค้านมันถึงจะมันต้องมีอย่างนี้ ขุด นะครับ ขุดมาอย่างเดียวหาข้อมูลนะครับมาฟาดฟันมาเปิดโปงให้ประชาชนได้รู้ นะครับ โรมรังสีมัน นะกล้าชนกล้าฟาดโดนไปหลายคดีกล้าชนกล้าฟาดมันต้องอย่างนี้สิครับ แฉสแกมเมอร์ แต่กลับกลายว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่สำเร็จ ทำไม่สำเร็จสักคน ไอ้เนี่ยครับโอ้โหเปิดโปง หลายอย่างนะครับ นะซัดธรรมนัสนะฮะซัดกันจอมพลัง ซัด เรื่องราวของ ประกันสังคม นะ แต่ไม่เคยสำเร็จเลย ไม่เคยสำเร็จแต่อย่างน้อยก็ยังมีผลงานเรื่องราวของการกล้าฟัด ฟาดแต่เท้งกับสิริกัญญาเนี่ยไม่มีเลย นะฮะ คุณคิดดูครับ44สสนะครับ กระเด็นหมด กระเด็นหมดแน่นอน อยู่ที่ว่าจะถูก ใครบ้างที่จะถูกนะตัดสิทธิ์ตลอดชีวิต อย่างช่อเนี่ยครับโดนตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตครับห้ามยุ่งการเมืองคุณคิดดูครับจะเหลืออะไรอ่ะ มันไม่เหลืออะไรแล้วจบเลยเนี่ย จบเลย ดังนั้นนะครับวันนี้เนี่ย ต้องบอกว่า พรรคส้มครับคุณอย่าเชื่อใจใครแล้วก็ทะนงตัวเองว่าคุณนั้นนะครับมีความคิดที่เฉลียวฉลาดเป็นเด็กนอกแล้วยังไงเด็กนอกแล้วยังไงมาบริหารเรื่องราวของความจริง นะมาบริหารถึงเรื่องราวของความจริง ปากท้องของพี่น้องประชาชน ผมไม่ต้องการให้คุณมา ติดสอยห้อยตามกับระบบเก่าๆหรอกแต่อะไรที่ เขาแตะต้องไม่ได้ห้ามแตะต้องไม่ได้ก็อย่าไปแตะต้อง นะฮะไอ้วาทกรรมส้นตีนหลายๆอย่างเนี่ยก็พอได้ก็พอ วันนี้เห็นหรือยัง เขาก็ถึงเวลาปั๊บมันก็ไปหอมตูดหอมดากกัน พวกมึงก็โดนแต่คดีกัน ถามว่าไอ้บอกว่าติดคุก6 ปีก็ดีจะเข้าไป อยู่ในนั้นแล้วก็หาข้อมูลไปหาข้อมูลอะไร หาข้อมูลอะไร มึงคิดว่าสนุกเหรอ การที่จะต่อสู้กับใครสักคนมึงต้อง ไปติดคุกเหรอ ใช่ไหมฮะ สู้ทะลุดุดันสู้ได้แต่ต้องสู้แบบชั้นเชิงเว้ย สู้แบบชั้นเชิง สู้แบบนี้มันสู้แบบเด็ก นะ การเข้าไปอยู่ในคุกมันสนุกเหรอมันไม่สนุก นะดังนั้นทำยังไงก็ได้ให้อยู่ข้างนอกเพื่อที่จะต่อสู้เพื่อประชาชน แบบนี้ไม่ดีเหรอไอ้ คิดใหม่ทำใหม่ ก็ยังเป็นกำลังใจให้นะครับ นะการเมืองพอ พรรคสีแดงสีส้ม หอมตูดกันแบบนี้แล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่สีแดงสีส้มนะสีแดงกับสีน้ำเงิน มันไม่มีอะไรมันแล้วครับนะพรรคประชาธิปัตย์เป็นฝ่ายค้าน มีอะไรมันบ้างครับคุณก็เคยเห็นผลงานอภิสิทธิ์แล้วเนี่ย เป็นฝ่ายค้านมากี่ปี สุดท้ายก็เป็นอย่างนี้กันเหมือนเดิม ระบอบเดิม ใช่ไหมฮะ มันเป็นอะไรที่ การเมือง เมื่อไรจะหมดยุคไอ้ของไอ้พวกนี้สักที พอมันหมดยุคมันก็เอาลูกเต้ามันเกิดมาหมดนะ ลูกเต้าหลานเหลน นะ โอ้โห เหนื่อยใจเหนื่อยใจครับเหนื่อยใจจริงๆเอาละครับพี่น้องครับคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้นะครับ เรามาติดตามเรื่องราวนี้ต่อไปเราดูว่า พรรค เสี่ยหนูเนี่ยครับจะเอาคืนพรรคเพื่อไทยอย่างไรเพราะพรรคเพื่อไทยเคยนะครับหักหลังอนุทิน นะครับหลายดอกแล้ว นะเดี๋ยวรอดูอนุทินได้ตำแหน่งแล้วจะจัดการกับพรรคเพื่อไทยอย่างไรเดี๋ยวติดตามตอนต่อไป